สวัสดีครับผมคานเองครับ ในคลิปนี้ผมจะมาทำการพูดถึงดาบเล็ก 3 ดาวภายในเกม Genshin Impact กันนะครับ ว่าแต่ละชิ้นมีดีอะไรบ้าง ใช้งานจริงได้มากน้อยแค่ไหน คุ้มค่าไหมที่เราจะนำมาใช้งานนะครับ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักกันเลย อาวุธ 3 ดาวชิ้นแรกที่ผมจะหยิบขึ้นมาพูดนะครับ จะเป็นตัวของ Cool Steel Cool Steel นะครับที่เลเวล 90 เนี่ยจะให้ Base Attack เรามา 401 แล้วก็จะให้ Sub Stat มาเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ที่ 35.2%ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆสำหรับอาวุธ 3 ดาวนะครับ ในส่วนของ Passive เนี่ยจะทำการเพิ่มความเสียหายต่อศัตรูที่ได้รับผลกระทบของธาตุน้ำและธาตุน้ำแข็งขึ้น 24%ที่ขั้น 5 นะครับ เมื่อดูจาก sub stat และ passive ที่ให้มาแล้ว อาวุธชิ้นนี้ถือเป็นอาวุธที่ดีอีกชิ้นหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าจะเป็นอาวุธที่ค่อนข้างเฉพาะทางไปหน่อย แล้วก็มันจะใช้ได้กับตัวละครไม่หลากหลายเท่าไหร่นะครับ ตัวละครที่ใช้อาวุธนี้แล้วพอจะคุ้มค่าเนี่ยก็จะมีตัวของเคยะ ตัวของชิงชิว แล้วก็ตัวของน้องอายากะนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมขออนุญาตให้คะแนนตัวของ Cool Steel ที่ 5 เต็ม 10 คะแนน อาวุธชิ้นต่อไปนะครับจะเป็นตัวของ Dark Iron Sword Dark Iron Sword นะครับที่เลเวล 90 จะให้ Base Attack มา 401 แล้วก็จะให้ Sub Stat มาเป็นความชำนาญธาตุที่ 141 นะครับ ในส่วนของ Passive การทำปฏิกิริยาธาตุที่เกี่ยวกับธาตุไฟฟ้า จะทำการเพิ่มพลังโจมตี 20%เป็นเวลา 12 วินาทีที่ขัด 1 เจ้าดาบนี้ก็เป็นอาวุธอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ค่อนข้างจะเฉพาะทาง และคุณต้องทำปฏิกิริยาธาตุที่เกี่ยวกับธาตุไฟฟ้า ถึงจะได้รับ buff พลังโจมตี แล้วในปัจจุบันปฏิกิริยาธาตุไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ค่อยดีสู้ธาตุอื่นไม่ได้นะครับ มันเลยไม่คุ้มค่าที่เราจะเอาดาบนี้มาใช้สักเท่าไหร่ แถมอาวุธชิ้นนี้ในปัจจุบันไม่สามารถเปิดกล่องตาม map เพื่อหามันมาใช้งานได้ แล้วก็มันก็ไม่ได้อยู่ในตู้ Gacha ด้วยนะครับ คุณจะได้รับมันมาใช้ก็ต่อเมื่อคุณไปคุยกับ NPC คนขายอาหารที่ท่าเรือเมืองหลีเย่ตามรูปที่ผมขึ้นให้ตอนนี้เลย และก็ในปัจจุบันมีแค่ชิ้นเดียวไม่สามารถขัดเกลาจนถึงขั้นที่ 5 ได้นะครับ ในส่วนของตัวละครที่สามารถใช้งานและผมคิดว่าคุ้มค่าก็จะมีตัวของเคอร์ฉิง นายน้อย คาซึฮะ แล้วก็ตัวของนักเดินทางธาตุไฟฟ้านะครับ แต่ว่าตัวละคร 3 ตัวนี้ให้ไปถืออาวุธ 3 ดาวชิ้นอื่นผมคิดว่าน่าจะดีกว่าเยอะเลย เพราะฉะนั้นผมขอให้คะแนน Dark Iron Sword ที่ 3 เต็ม 10 คะแนน อาวุธ 3 ดาวชิ้นต่อไปจะเป็นตัวของ Fillet Blade Fillet Blade นะครับที่เลเวล 90 จะให้ Base Attack มา 401 และ Sub Stat จะเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ที่ 35.2%ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆสำหรับอาวุธ 3 ดาว ในส่วนของ Passive ขณะที่ทำการโจมตีจะมีโอกาส 50%ที่จะสร้างความเสียหาย 400%ของพลังโจมตีพื้นฐานให้แก่ศัตรู 1 ตัว ซึ่งจะเกิดขึ้นทุกๆ 11 วินาทีที่ขัด 5 สิ่งที่คุณใช้แล้วรู้สึกคุ้มค่าจริงๆ ผมมองว่ามีแค่ตัวของ Sub Stat ที่เป็น Attack เปอร์เซ็นต์เท่านั้น Passive ของดาบเล่มนี้ก็ไม่ได้ดีอะไรมากมาย บางทีอาจจะแย่กว่า passive ของเจ้า Dark Iron Sword ข้างต้นเมื่อกี้นะครับ ตัวละครที่ผมมองว่าใช้ดาบเล่มนี้ได้จะมีตัวของจีน เคอร์ฉิง แล้วก็ตัวของน้องอายากะ แต่ว่าถ้าให้พวกเธอเนี่ยไปถืออาวุธ 3 ดาวชิ้นอื่นผมมองว่าน่าจะดีกว่าเยอะมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะตัวของอายากะเนี่ย ถ้าให้เธอไปถือ Cool Steel จะทำ damage ออกมาได้เยอะกว่าอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นผมขอให้คะแนน Fury Blade ที่ 3 เต็ม 10 คะแนน อาวุธชิ้นต่อไปจะเป็นตัวของ Harbinger of Dawn Harbinger of Dawn นะครับ ที่เลเวล 90 จะให้ Base Attack 401 และให้ Sub Stat มาเป็น Critical Damage 46.9% ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆสำหรับอาวุธ 3 ดาว ในส่วนของ Passive เมื่อพลังชีวิตสูงกว่า 90%อัตราคริจะเพิ่มขึ้น 28%ที่ขัน 5 ดูจาก Sub Stat และก็ Passive แล้วผมบอกได้เลยว่า Harbinger of Dawn เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ดีมากๆของเกมนี้เลยนะครับ นั่นก็เพราะว่าตัวละครที่ถือ Harbinger of Dawn นะครับจะ balance Artifact ได้ง่ายมากๆ บางทีอาจจะง่ายกว่าอาวุธ4ดาวหรือ 5 ดาวบางชิ้นเลยนะครับ แต่ว่าปัญหาของอาวุธชิ้นนี้เลยก็คือคุณจะต้องมีเลือดให้มากกว่า 90% ตลอดเวลา ถ้าคุณเลือดต่ำกว่า 90% เมื่อไหร่ ผลคุณจะไม่ได้รับผลของ passive แต่ว่าปัญหานี้สามารถแก้ได้ด้วยการเอาตัวละครที่สามารถใช้โล่ได้มาอยู่ในทีมนะครับ หรือว่าจะให้ตัวละคร sub DPS หรือ Harbinger of Dawn และทำ damage จากนอกสนามเข้ามาก็ได้ อย่างเช่นตัวของเคยะนักเดินทางธาตุไฟฟ้าชิงชิวหรือว่าตัวของอัลเบโด โดยเฉพาะตัวของอัลเบโดเนี่ยอาวุธชิ้นนี้ถือเป็นหนึ่งในอาวุธที่ดีที่สุดของตัวเขาเลยนะครับ แล้วก็อาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะยืดหยุ่นพอสมควรจะให้ตัว DPS หลักเอาไปใช้ก็ได้ แต่ว่าอย่าลืมเอาตัวโล่ไปด้วย เพราะฉะนั้นผมขอให้คะแนน Harbinger of Dawn ที่ 8 เต็ม 10 คะแนน อาวุธชิ้นต่อไปจะเป็นตัวของ Sky Rider Sword Sky Rider Sword นะครับที่เลเวล 90 จะให้ Base Attack 354 ถือว่าค่อนข้างต่ำสำหรับอาวุธ 3 ดาว Sub Stat จะให้มาเป็น Energy Recharge ที่ 52.1% ถือว่าสูงมากๆสำหรับอาวุธ 3 ดาวนะครับ ในส่วนของ Passive การใช้สกิล Ulti จะเพิ่มพลังโจมตีและความเร็วในการเคลื่อนที่ 24%เป็นเวลา 15 วินาทีที่ขัน 5 อาวุธชิ้นนี้ถ้าดูจาก Sub Stat แล้วก็ Passive แล้วเนี่ยจะเหมาะกับตัวละครสาย Support และ Sub DPS เอามากๆเลย เพราะว่าอาวุธชิ้นนี้ให้ Sub Stat มาเป็น Energy Recharge ซึ่งเป็นสิ่งที่ตัวละครสาย Support และ Sub DPS ต้องการอยู่พอสมควร และ Passive ยังเพิ่มพลังโจมตีให้อีก 24%ถือว่าดีมากสำหรับตัวละครสาย Sub DPS ตัวละครที่ผมคิดว่าถือ Sky Rider Sword แล้วคุ้มค่าก็จะมีตัวของเบนเนตจีน เคยะ ชีชีและนายน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะให้คะแนน Sky Rider Sword ที่ 7 คะแนน ดาบเล็ก 3 ดาวชิ้นสุดท้ายจะเป็นตัวของ Traveler Handy Sword Traveler Handy Sword นะครับที่เลเวล 90 จะให้ Base Attack 448 ถือว่าค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับอาวุธ 3 ดาว และให้ substat มาเป็น Defense 29.3% ถือว่าอยู่ในระดับต่ำเมื่อเทียบกับอาวุธ 3 ดาวนะครับ ในส่วนของ passive เมื่อเก็บลูกแก้วธาตุหรืออณูธาตุจะฟื้นพลังชีวิต 2% อาวุธชิ้นนี้เมื่อดูจาก substat หรือ passive แล้วเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะถูกออกแบบมาใช้งานในอนาคตมากกว่านะครับ เพราะว่า substat ของอาวุธชิ้นนี้ให้มาเป็น Defense เนี่ยซึ่งในปัจจุบันตัวละครที่ใช้ประโยชน์จาก Defense และเป็นตัวดาบเล็กเนี่ยก็มีเพียงแค่ตัวของอัลเบโดเพียงตัวเดียวเท่านั้น passive ของดาบชิ้นนี้นะครับก็พอใช้งานได้นิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ดีอะไรมากมายขนาดนั้น เพราะฉะนั้นผมขอให้คะแนน Traveler Handy Sword ที่ 1 เต็ม 10 คะแนน เป็นยังไงกันบ้างครับกับอาวุธ 3 ดาวที่ผมนำมาวิเคราะห์ในคลิปนี้ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ